สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุ่นมากับ Money Game อี พี สอง แล้ว เป็นเรื่องนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายทางด้านการเงิน เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ นุ่นก็พูดไปแล้วว่าว่าตั้งเป้าหมายยังไง แต่ว่าอันนี้เป็นการที่มาอัปเดตเนาะ เผื่อว่าใครยังงงๆสงสัยอยู่ว่า เออ แล้วสรุปจะแบบควรจะตั้งเป้าหมายทางด้านการเงินยังไง หรือว่าเราควรจะแบบหาเงินล้าน หรือว่าเราควรจะแบบ เออ ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน ขออนุญาตย่อหน้าจอก่อนแล้วกันเนาะ อ้าว ผิดอัน ต้องย่อตรงนี้ โอเค ทึบ การนำเสนอ โอเค ก็ Money Game อี พี สอง นะคะ เป็นการตั้งเป้าหมายเพื่อความมั่งคั่งที่แท้จริง เออ บางคนแบบอยากจะแบบมีเงินเดือนเพิ่มเนี่ย อันเนี้ยเป็นการตั้งเป้าหมายใน ด้านความมั่งคั่งที่แท้จริงหรือเปล่า เขาบอกว่า rich people focus on their net worth แล้วก็ poor people focus on their working income นะคะ หรือว่าคนรวยเนี่ยเขาจะโฟกัสที่ความมั่งคั่งสุทธิ ในขณะที่คนชนชั้นกลางเนี่ย จะโฟกัสที่เงินเดือน อ่ะ หาเงินได้เท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง เป็นหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ นักเขียนเรื่องนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาอ่ะแบบไปตีกอล์ฟใช่ไหม แล้วในสังคมนั้นอ่ะ ในสังคมนั้นอ่ะ เขาก็เวลาเขาคุยกันเนี่ย เขาถาม เขาจะดูกันว่าคนเนี้ยมีความมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่ ถ้าคุณเข้าไปใน เอ่อ คลับกอล์ฟอันเนี้ยนะคะ แล้วคุณไปเจอว่า เออ เนี่ย เธอรู้ป่ะ ยายจอยอ่ะ มันได้ขึ้นเงินเดือนแล้วนะ อย่างนี้นะคะ คุณไปผิดที่นะคะ หรือว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาไม่ใช่คนที่อยู่ในคลับกอล์ฟนั้นจริงๆ เออ เพราะว่าคนที่เขารวยเนี่ย เขาจะคุยกันว่า เออ เนี่ย เออ สมมติว่าคนที่ชื่อจอชเนาะ เออ จอชเนี่ยขายทรัพย์สินของเขาไปได้ตอนเนี้ยแบบได้มาห้าสิบล้าน อันเนี้ยเป็นความมั่งคั่งสุทธิของเขา เขาไม่ได้ทำบอกว่า อ๋อ จอชได้ขึ้นเงินเดือน สองพัน อย่างเงี้ย เออ เขาจะไม่คุยกันแบบนี้ เพราะว่าความ เอ่อ จุดตัดนะคะ แล้ว แล้วเส้น เขาเรียกว่าอะไร ไม้บรรทัดที่วัดความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่การที่ว่าคุณหาเงินได้รายเดือนเท่าไหร่ แต่มันคือความมั่งคั่งสุทธิของคุณน่ะมีเท่าไหร่ อันนี้เราก็เคยคุยกันไปแล้วเนาะว่า ถ้าใครงงว่าความมั่งคั่งสุทธิคืออะไรหรอ กลับมานะคะ คือมันคือการที่เราอะเอาทรัพย์สินของเรา อ่ะ ทรัพย์สิน อันนี้นะ ทรัพย์สินของเรา ว่าเราอ่ะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นรถบ้าน เอ่อ มีอะไรอ่ะ เอ่อ การลงทุน หุ้น ทอง เอ่อ เงิน แล้วแต่เนาะ คือทรัพย์สินน่ะมีเท่าไหร่ แล้วเอามาลบกับหนี้สินที่มี อันเนี้ย เอาทรัพย์สินมาลบหนี้สินนะคะ ก็จะได้เป็นความมั่งคั่งสุทธิ แล้วถ้าใครถามว่าอ่ะสมมุติว่าเราตั้งความมั่งคั่งสุทธิเราอยากมีแบบความมั่งคั่งสุทธิหนึ่งล้านอ่าหรือว่าสองล้านสิบล้านยี่สิบล้านนะคะ สมมุติว่าเราตั้งเสร็จแล้วแล้วเราจะสร้างความมั่งคั่งสุทธิได้ยังไงอ่ามีสี่อย่างเนาะ อย่างแรกเลยนะคะก็ที่ทุกคนรู้จักก็คือรายได้ เงินเดือนหรือกำไรใช่ไหมสมมุติถ้าใครขายของก็ได้กำไร แล้วในรายได้เนี้ยจะมีอยู่สองแบบมันจะมีแบบ active income กับ passive income นะคะ active เนี่ยหมายความว่ายังไง นึกสภาพคนที่ต้องใช้แรงงานหรือว่าใช้เวลาของเขาเนี่ยแบบไปกับการแลกเงินเลยอ่ะเอออย่างเช่นอืม ทำงานที่เอ่อเป็นเคาน์เตอร์เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างงี้ใช่ไหมคือเราต้องตัวเราต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะเออเราถึงจะได้เงินเดือนกับ passive คือเราเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนแล้วคนที่ลงทุนเขาก็จัดการอะไรนั่นแหละแล้วเขาก็จะโอนเงินเป็นปันผลหรือว่าเป็นกำไรส่วนต่างอะไรเงี้ยมาให้เราอันนั้นนะคือ passive คือเราไม่ต้องไปลงแรงหรือว่าลงเวลามากเกินไป อ่ะอันเนี้ยเป็นหนึ่งอย่างคือถ้าเราไม่มีรายได้เลยเราจะเอาอะไรมามั่งคั่งใช่ปะ เอออย่างที่สองนะคะพอเรามีรายได้ปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยคือ step ที่สองแหละคือเลื่อนขั้นมาจากรายได้อะเออคือเราเริ่มจะสร้างความมั่งคั่งแล้วคือเราก็ต้องมีเงินเก็บอ่ะก็ต้องรู้จักเก็บเงินที่เราได้มาเพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินเก็บเนี่ย เราก็จะไม่สามารถแบบไปไหนได้อะคือ <laughs> คือสมมติว่า สมมติว่าเราวันเนี้ยเรามีเงินเดือนห้าหมื่นใช่ไหมแล้วนึกสภาพถ้าเราแบบไม่ได้ทำงานแล้วอะวันพรุ่งนี้เราไม่มีเลยไงแล้วเราไม่มีเงินเก็บด้วยอะเออไม่มีอะไรเลยนะคะคือเงินห้าหมื่นนั้นอะที่เราบอกว่าเออเราเคยรวยอย่างเงี้ยแต่ว่าพออีกวันนึงไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงินเก็บก็คือไม่มีอะไรเลยอ่ะเข้าใจเห็นภาพ แล้วคนที่ ชอบใช้เงินเนี่ยคือแน่นอนนะคะว่า สมองของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันเพราะว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่เหมือนกันอยู่ในสภาพแวดแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันใช่ปะสังคมไม่เหมือนกันเออแล้วคนรอบข้างเราคุยเรื่องเงินยังไงมันไม่เหมือนกันแน่นอนแต่ว่าถ้าคุณพูดแบบถ้ามีคนพูดอะไรประมาณเนี้ยให้ระวังตัวเอาไว้เออว่าเราอ่ะควรจะระวัง เออพฤติกรรมของเราเนาะเพราะว่าคนที่มีสมองที่ใช้เงินเก่งเนี่ยนะคะหรือว่า เขาจะมีสมองที่แบบเหมือนแบบว่าเห็น เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรความสมดุล แบบ balance ใน ระยะยาวเออเห็นความแบบ ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอดเปรี้ยวไว้กินหวานอะไรเงี้ยคืออันนี้คือกินหวานเลยนะคะไม่อดเปรี้ยวแล้วอย่างเงี้ย จะมีคำขวัญอยู่สามอย่างที่เราจะชอบได้ยินเออแล้วมันเป็นคำที่แบบดูขำๆนะแต่ว่า แต่มันแบบ แต่ว่าถ้าเรามีความคิดแบบนี้คือแบบว่ามันจะยากที่เราจะสร้างความมั่งคั่ง <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่า คืออย่างแรกนะคะ เขาบอกว่าเงินก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก เออ ความรักเนี่ยสำคัญกว่า เอาความรักไปจ่ายค่าไฟได้ไหมล่ะคะ ก็ไม่ได้ เออ เราแบบ อ่ะ เอาความรักของฉัน เออ ไปฝากในธนาคารได้ไหม มันได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะคะ เออ คนที่แบบบอกว่า เออ เงินไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อย่างเงี้ย เงินก็จะไม่อยู่กับคนคนนั้น เออ เหมือนแบบ ถ้าเพื่อนเราบอกว่า เออ เธอแบบไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะ เราจะอยากอยู่กับเพื่อนคนนั้นไหม ก็ไม่อยากใช่ไหม เออ เงินก็เหมือนกัน ทำให้คนที่พูดแบบเนี้ยจะไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่เนาะ อย่างที่สอง เออ ก็แค่เงินเองหาเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> เหมือนแบบบาง บางคนบอกว่า เออ เดี๋ยวใช้เงินไปอ่ะ เงินมันก็ไหลกลับมาเองแหละ เพราะว่าเราอ่ะให้อะไรอ่ะ เดี๋ยวมันก็ไหลกลับมา อ่า อันนี้ก็เกือบจะใช่เนาะ ก็เหมือนเป็นเวรกรรมใช่ไหม อ่ะ สมมติเราจ่ายเงินไป เดี๋ยวเงินก็ไหลกลับมา อ่า ประมาณนี้นะคะ เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ เออ ก็จะไม่เก็บเงิน เงินเลย เพราะว่าคิดว่า เออ จะหาเงินไปตลอดไป อายุ ห้าสิบหกสิบ ก็ยังหาเงินอยู่อย่างนี้ เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างนี้นะคะ เป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เนาะ ไม่ ไม่เกษียณ ไม่เกษียณ ตอนนี้วอร์เรนก็เกษียณแล้วนะคะ โอเค อย่างที่สามคือบอกว่า อ้าว เธอไม่เก็บตังค์เหรอ อ๋อ โทษที ตอนนี้ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินให้เก็บเลย อย่างเงี้ย คือเราจะไม่ได้เก็บตังค์ตอนที่เรามีเงินล้านแล้วอ่ะ คือเราเก็บตังค์เพื่อที่เราจะมีเงินล้าน เราไม่ได้มีเงินล้านแล้วเราค่อยเก็บตังค์ โอเค ต่อไป อย่างที่สาม พอเรามีเงินเก็บแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาเงินของเราเนี่ย เออ ไปเรียนรู้การลงทุน เออ มันอาจจะดูแบบมีความน่ากลัวบางอย่างใช่ไหม ถ้าบางคนที่อยู่ในสังคมที่ไม่เคยรู้จักการลงทุนเลยเนี่ย จะมองว่าอันเนี้ยคือคน เขาเรียกว่าอะไร คนจนกับคนชนชั้นกลางอาจจะมองว่า เออ การลงทุนเนี่ย มันห่างไกลกับตัวเขามากอะ คือมีการแบ่งแยกแล้วนะ <laughs> แบบอันนี้คือเรา อันนี้คือเขา อย่างเงี้ย คือเราจะไม่ไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะคะ แล้วถ้าเราลงทุนไม่เป็นเนี่ย เราก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ แต่มันจะช้า เออ แล้วมันจะเหนื่อยกว่า แต่ว่าคนรวยเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ ใช้เวลาเรียนรู้กับการลงทุน เออ เรายิ่งลงทุนเก่งมากแค่ไหนก็สามารถทำให้เราเพิ่มความมั่งคั่งได้เร็วมากเท่านั้น แล้วก็สำหรับใครที่แบบ ไม่ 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 ไม่สันทัดเรื่องการลงทุนเลยเนี่ย คนที่เขารวยๆเขาก็จะหาคนที่รู้จัก เขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบคนจัดการการเงิน หรือว่าเป็นคนวางแผนการเงินให้เขาอ่ะ เออ มาลงทุนให้เขาเลย คือไปหาคนเก่งๆมา แล้วก็จ้างเขาลงทุนให้เนาะ เออ อย่างเงี้ย เขาก็มีความภูมิใจของเขาเนาะว่า เออ เขาอะเป็นนักลงทุนนะคะ แล้วเขาภูมิใจ แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่า เออ ห่างไกลอย่างเงี้ย ลองขยับมานิดนึง เออ ลองขยับตัวเข้ามาใกล้ๆนะคะ แบบจริงๆมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นก็ได้ เราก็ลองแบบเงินเท่าที่เล็กๆน้อยๆก่อนอย่างเงี้ย เออ ก็จะได้ฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าเราเอาแต่หา active income โดยที่ไม่ลงทุนเลยอย่างเงี้ย เออ มันก็เหมือน มันจะเหนื่อยอะ <laughs> แล้วมันใช้เวลานานกว่าเยอะ เพราะว่าลงทุนเนี่ยมันจะมีทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆอะเนาะ เหมือนแบบว่าเราปลูกต้นไม้ใช่ไหม เหมือนปลูกต้นโอ๊กอย่างเงี้ย หนึ่งปีเนี่ยคือยังไม่เห็นอะไรเลยนะ เออ สิบปียังไม่เห็นอะไรนะ แต่ห้าสิบปีโอ้โหต้นโอ๊กนี่คือเติบโตใหญ่นะคะ มันเป็นดอกเบี้ยสะสมอะไรประมาณเนี้ย โอ้ อย่างที่สี่นะคะ ปัจจัยที่สี่ในการสร้างความมั่งคั่งเนาะ ก็คือการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเท่านั้นเอง เป็นม้ามืดมากๆที่คนส่วนใหญ่พลาดนะ แค่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอ่ะ คือตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายแต่แบบที่จำเป็นจริงๆเนาะ เพราะว่า คือบางทีเราคิดว่าเออการที่แบบว่าเราอยากแบบรวยเนี่ย คือเราต้องไปซื้อของแพงๆมาใช้ อันนี้ถือว่ารวยไหม อ่ะ สมมุติว่าเราไปซื้อของแพงๆมาใช้แล้วเนี่ย แล้ว แล้วเงินในบัญชีไม่มีเลย <laughs> หรือว่า เออ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ ซื้อแต่ของมาอย่างเงี้ย ให้มันดูรวยอะ แต่ว่าเราไม่ได้รวยจริงๆอะ นึกภาพออกปะ เออ กับถ้าเราสมมติเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ให้เรามีความสุขนะ ไม่ใช่อดอยากนะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็พอเราลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้ เอาเงินน่ะไปเก็บ แล้วไปลงทุน เออ สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองอย่างเงี้ย แล้วเงินมันก็จะแบบเริ่มเติบโตเติบโตใช่ไหม ทำให้เราอะเริ่มเหนื่อยน้อยลงเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เพราะว่ามี เอ่อ มีผู้หญิงคนนึงเนาะ ในหนังสือเล่มนี้เขาอธิบายให้ฟัง เขาบอกว่าตอนแรกอะ เขาอะอายุประมาณยี่สิบกว่า แล้วไปซื้อบ้านใช่ไหม ราคา สามแสน ดอลลาร์ ผ่านไปเจ็ดปี เขาขายบ้านหลังเนี้ยในราคา หกแสน ดอลลาร์ ก็คือได้เงินกำไรหก สามแสนใช่ไหม หลังจากนั้นน่ะ เขาก็คิดอยู่ว่า เอ้ย จะซื้อบ้านใหม่ดีไหม อ่า เนี่ย มันจะแบบ มันจะคิดวนๆอย่างเงี้ย เออ ซื้อบ้านใหม่ดีไหม แต่ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาได้ไปสัมมนากับ T. Harv Eker นะคะ ก็คือคนที่เขียนหนังสือเรื่อง เอ่อ เนี่ย The Secret of the Millionaire Mind อะ แล้วเขาก็เลยได้ความคิดใหม่ว่า เออ จริงๆ ถ้าเราปรับชีวิตให้มันเรียบง่ายมากขึ้นน่ะ เงิน หกแสน น่ะ เขาเปลี่ยนไปเป็นซื้อ เอ่อ ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงจอดรถมั้ง อืม โรงจอดรถใช่ไหม แล้วก็ให้คนน่ะไปเช่าโรงจอดรถ เออ แล้วเขาได้เงินจากการที่เขาลงทุนนั้นเนี่ย ไปทั้งปี เขาสามารถมีวันหยุดได้หกเดือนน่ะ เออ แล้วย้ายตัวเขาไปอยู่กับพี่สาวนะคะ <laughs> คือไม่ต้องจ่ายค่าบ้านแล้วอย่างเงี้ย เออ ชีวิตให้ทำให้มันง่ายๆอ่ะ ให้มันแบบประหยัดประหยัดอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้วไง เออ เราไม่ต้องไปแบบเหนื่อยกับการที่แบบ โอ้ ทำงานเช้าเย็นแบบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนส่วนใหญ่พลาดมากๆเนาะ คือการทำชีวิตให้เรียบง่ายนะคะ น้อยแต่มาก อ่า น้อยแต่มากนะคะ เพราะว่า อย่าลืมว่าเนี่ยแบบสี่อย่างเนี้ยก็เหมือนเป็นล้อใช่ไหมรถอะล้อรถแล้วถ้าสมมุติว่ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งอะแบบนึกภาพสภาพรถมันไม่มีล้อล้อหนึ่งอย่างเช่นการลงทุนอะแล้วมันก็จะไปแบบไปแบบ อย่างเงี้ยมันมันไปแบบไม่เสถียรใช่ไหมเอออย่าสนใจแค่รายได้ในวันนี้เออ สนใจความมั่งคั่งสุทธิไปเลยมองภาพใหญ่นะคะเข้าใจว่าแบบ เออ อย่าเข้าใจผิดว่าการมีรายได้มากเนี่ยมันคือความรวยเข้าใจว่าความมั่งคั่งสุทธิอ่ะเออคือความรวยหรือความมั่งคั่งที่แท้จริง อีกอย่างนึงเนี่ยที่ เออเขาคุยกันเนาะเขาเรียกว่า The Parkinson's Law ผู้ชายคนเนี้ยเขาคิดมาได้ว่าเขาก็สงสัยนะเวลาที่คนน่ะเริ่มแบบมีเงินเดือนขึ้นใช่ไหมเงินเดือนมากขึ้นค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมากขึ้นตามรายได้อ่า สมมุติว่าเรามีรถอยู่แล้วอ่ะ อีซูซุ แต่ว่าพอได้เงินเดือนขึ้นสักหมื่นหนึ่งอ่ะอยากจะผ่อนรถใหม่แล้วเออ พอเรามีบ้านหลังนึงพอได้เงินเดือนเพิ่มอ่ะไปซื้อบ้านใหม่เนี่ยมันก็วนอยู่ในกับดักเดิมนะคะวนอยู่ในกับดักเดิมแล้วมันจะแบบกว่ามันจะเป็นอิสระเนี่ยก็คือห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปหรือว่าเออมีเสื้อผ้าอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็อยากใส่เสื้อผ้าสวยๆกว่าเดิมอืม แล้ว คือเราก็ต้องดูด้วยอ่ะสมมุติเสื้อผ้ามันทำให้เรามีความสุขเราก็แบ่งเงินส่วนนั้นไปใช้จ่ายได้แต่ว่าการทำชีวิตให้เรียบง่ายเนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะสร้าง เขาเรียกว่าอะไรคือเราสร้างไลฟ์สไตล์ที่เรามีความสุขแล้วก็ใช้เงินน้อยได้อะเออมันก็จะทำให้ความมั่งคั่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วมากขึ้นเออ อีกอย่างหนึ่งที่อันนี้นะคะถ้าทุกคนลืมทุกอย่างที่เราพูดมาวันนี้แล้วจำแค่อย่างเดียวอ่ะคือ ขอเลยนะอันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆอันนี้ลองมาแล้วกับตัวแล้วมันแบบมันว้าวมากๆอ่ะคือไปเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็เอาปากกามาเขียนข้างบนว่า net worth หรือว่าความมั่งคั่งสุทธิก็ได้อ่ะพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราขีดเส้นเลย <laughs> ขีดเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วเราดูว่าตอนเนี้ยเรามีความมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่อืมสมมุติว่ามีล้านหนึ่งอ่ะเขียนไปล้านหนึ่งแล้วเราต้องการแบบมีเท่าไหร่สิบล้านเขียนไปสิบล้านอย่างนี้นะคะแล้วเราผ่านไปเก้าสิบวันมาดูสิจากล้านหนึ่งที่เรามีเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไหมหรือมันน้อยลงอ่า แล้วก็แบบมาติดตามนะคะเรื่อยๆอ่ะเก้าสิบวันมาดูมากากบาทมันหน่อยมีล้านหนึ่งแสนแล้วอย่างนี้อ่าเก้าสิบวันมาดูอีกทีอ่ามีล้านสองแสนแล้วอ่ะเออเพราะว่าการที่เราโฟกัสกับการแบบเวลาที่เราเห็นอันเนี้ย มันจะเหมือนมันจะเหมือนแบบว่าทำให้พลังงานอ่ะมันไหลไปตรงเนี้ยแล้วพอพลังงานไหลไปตรงเนี้ยสิ่งเนี้ยมันจะแบบขยายขึ้นเออ มันจะขยายขึ้นเองมันจะเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ลองเอาอันนี้ไปทำดู แล้วก็อย่าลืมประกาศนะคะว่าเราโฟกัสที่ความมั่งคั่งสุทธิ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่รายได้ เออ ไม่ใช่รายได้ โฟกัสที่ความมั่งคั่งสุทธิ แล้วก็บอกว่าฉันมีสมองเงินล้าน เออ ฉันมีสมองเงินล้านนะคะ บอกกับตัวเอง โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรอะ หนึ่งในความคิดใช่ไหม ของหนังสือเรื่องเนี้ย ว่า เออ ต้อง คือต้องทำยังไงถึงแบบจะมีสมองเงินล้าน อ่า มีอยู่สี่อย่างใช่ปะ แบบรัวๆนะ อย่างแรกก็คือ อย่างแรกคือ หนึ่งก็คือเราต้องสร้างรายได้ก่อน เออ ให้มันมีรายได้มาอย่างแรกก่อนเนาะ อย่างที่สองคือมีเงินเก็บ สาม ลงทุน สี่นะคะ คือใช้ชีวิตให้เรียบง่ายนะคะ น้อยแต่มาก อ่า สำหรับ เดี๋ยว แป๊บนึง สำหรับ Money Game วันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใคร เอ่อ ชอบหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสงสัยอะไรนะ อยากให้เราช่วยหา ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือว่าทักมาใน inbox ก็ได้เหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จาก เอ่อ เรื่องนี้เนาะ อย่าลืมไปทำ เอ่อ กระดาษความมั่งคั่งสุทธิกันด้วยนะ แล้วก็ไปกากบาทนะคะ ว่า เออ เรามีเงินเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราโฟกัสอะ มันจะขยาย มันจะขยายนะคะ แล้วเงินความมั่งคั่งสุทธิของเราก็จะขยายตามไปด้วย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ Money Game เอ่อ อันหน้า อี พี หน้าเนาะ บ๊ายบาย